สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับ
สวัสดีครับ
Hobby Cafe ศูนย์รวมความสนุกของคนชอบของเล่นกันนะครับ
ครับ ถูกต้องนะครับเราก็เยอะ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 
อยู่กับจักรแล้วก็วินกัน เยอะกันมันเลยนะฮะ
ลืมเยอะเลยเมื่อกี้
แต่ครั้งนี้เราไม่เยอะ
<laughs> ครับ
เราจะมาตัดชับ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 เลย
ใช่ครับสายสัมพันธ์เราจะตัดกันวันนี้
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ โอ้
อ๋อ
เลิกครับ bye bye สวัสดีครับเฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนเราอยู่กันอีกยาวอีกหลายร้อยปีฮะไม่ต้องห่วงครับ
โอเค <laughs> ถูกต้องนะครับ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของคีมกันคีมเทพ
ครับ นี่คือ God Hand วันนี้ที่จริงเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับคือ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
God Hand นะครับ ที่ทุกคนเขา ล่ำลือกันมาอยู่ในเน็ต
ว่า
แล้วก็เลยว่ามันคมมาก
โอ
ผมไปถ้อยมาตัวหนึ่ง
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วจะมาโชว์ให้ดู
อ๋อ คมจริงครับ
คือ ถ้าเกิดรวบรวมครีมของทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ที่เคยมีมาตัวนี้
เทพสุดครับ
ที่สุดแล้วใช่ไหม
ที่สุดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เห็นไหมครับเขามีสายฟ้าเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะครับ ปิ้ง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 
<laughs> ทอเทพเจ้าสายฟ้า
ถูกต้อง
คือถ้าเกิดมีตัวนี้นี่ถือว่าฟินเลย
ฟินมากครับ
สุดแล้วแหละ
เป็นอะไรที่
ครับ
ได้รับชื่อว่า God Hand จริงๆ
ครับ
คือมือเทพ
มันดียังไงฮะ
มันดียังไงเนื่องจากที่ว่าตัวใบมีดของเขานะครับถ้าเทียบกับคีมเทพของทามิยะ
ครับ ครับผม
นะครับ คอนเซปต์ของเขาจะยาวกว่า
อ๋อครีมยาวกว่า
คีมจะยาวกว่า ใบมีดจะจับง่ายกว่า
อืม ครับ
แต่ใบมีดของคีมเทพเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาจะบางกว่าของทามิยะเกือบครึ่งเลยทีเดียว
อืม อ้าวทำไมมันบางอะแล้วมันจะดีเหรอ
เพราะ ตรงนี้มันจะมีเท่าที่ผมดูแล้วผมใช้นะครับผมขอสรุปเท่าที่ผมใช้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เท่าที่ในเน็ตเขาบอกนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นที่ความคม
อืม
เพราะเนื่องจากที่คีมบางมากเหมือนแก้วทำให้มีความคมที่สุดยอดมากๆครับ
โอ้คือยิ่งบางยิ่งคม
ยิ่งบางยิ่งคม
ไม่ใช่ยิ่งหนายิ่งคม
ถูก
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพิ่งรู้วันนี้แหละฮะ
เราจะมาบอกข้อดีและข้อเสียของเขากันนะครับ
ครับผม
ข้อดีของเขาคือตัดคม ข้อเสียของเขาคือเปราะ
อา คือ อ๋อมันบางไง
บางครับ
ถ้าเกิดไปนั่งทับนี่หักเลย
โอ้โห ไม่ต้องนั่งทับอะครับ แค่คนเล่นกล้าม
<chuckles> เปรี้ยก็หักแล้วเหรอครับ
จริงครับ มันเป็นเรื่องที่ปกติมากของครีมตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย ครับผม
แล้วก็เนื่องจากที่พลาสติกตัวเหล็กมันอะ
ครับ ครับ
ถ้าบางคนตัดไม่ดีดูแลไม่ดีนะครับจะขึ้นสนิมง่าย
ครับ
แล้วก็เขาจะบิ่นง่ายเหมือนกันอย่างเช่นที่หลายๆท่านบอกในเน็ตที่ผมไป
อืม ครับ ครับ
อ่านมาใช่
สอบถามมา
บางครั้งตัดกล่องใหญ่ๆกล่องหนึ่งปั๊บจบปั๊บ มันจะทื่อลง
เฮ้ย
ในระดับหนึ่งเลย
อ๋อเหรอครับ
นิดเดียว
แล้ว แล้วถ้าเกิดทื่อแล้วทำให้มันคมเหมือนเดิมได้ไหมอะ
ยากครับ ตรงนี้เนี่ยเน้นที่ฝีมือจริงๆ
ครับผม
จะยากมากๆ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันทื่อแล้วแนะนำครับทำให้คมเหมือนเดิมมีวิธีเดียว
ซื้อใหม่ครับ ซื้อใหม่ใช่ครับเรียกประมาณแรงตัวนี้นี่จะอยู่ที่ราคา
ใช่ครับ ซื้อใหม่ครับผม ครับ
1,400 จนถึง 2,000 เชียว
โอ้โฮ บาท
บาท
โอ้โฮ ราคาแรงเลย แต่มันคือตัวเทพแหละ
ใช่
ต้องเข้าใจ
มันคือตัวเทพนะครับ
ทีนี้มาลองตัดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ตัดเกรดให้ดูสักนิดหนึ่งว่ามันคมยังไงไอ้ตัวเทพเนี่ยอยากจะเห็นเหลือเกิน
ได้ครับ เราจะมาตัด
เอาตรงนี้ก็ได้ไหมตรงไหนชัดๆเอาขึ้นมาหน่อยครับคุณวินครับ
ให้ดูที่ เอาชัดๆเลยนะครับ โอเค
นิดหนึ่งจะได้เห็นกันทั่วๆหน้า
เราจะมาตัด
ครับ
ชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่นะครับ
ครับผม
ชิ้นเล็กเราก็จะมาตัดตัวนี้ก่อน ตัดแนบเลยครับ ตัดแนบเลยเราจะ
เพราะปกติเราจะตัดเหลือพื้นที่
ถูกต้องครับ
แล้วค่อยเอา Art Knife เกลี่ย
ถูกต้องนะครับ
แต่คีมเทพนี่ไม่ต้อง
ยังไงก็ต้องครับ แต่เราจะตัดแนบก่อนเพื่อที่จะให้ดูรู้
<laughs> อ๋อตัดแนบไปเลย อ๋อ โอเค
<laughs>
<laughs> ถึงไงต้องใช้ Art Knife ควบคู่ไปด้วยอยู่แล้วแหละ
ถูกต้องนะครับแล้วคราวนี้เราจะมาตัดให้เห็นชัดๆคือตัดตัวนี้แม่งเลย
อ๋อ ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย เวลาเราตัดนะครับคีมเทพควรจะตัดเบาๆเพราะเนื่องจากที่มันเหมือนเต้าหู้อยู่แล้วสำหรับพลาสติก
อืม ไม่ดูมันคมมากเลยนะ
คมมากครับ
นึกว่าตัดกระดาษอะ
โอ้โหยิ่งกว่าตัดกระดาษอีกคุณจักรอยากลองไหม
อืม โอ้โฮ ขอลองสักทีแล้วกัน
ได้ครับได้
เนี่ยครับ คุณผู้ชมลองดูนะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ ว่ามันเกลี้ยงมากเลย
เขาจะเกลี้ยงมากครับ
อืม คมมากเลยอะ
คมวิ่งเขาจะเป็นความรู้สึกที่ฟินมากๆครับเวลาตัด
เออ นะครับ ครับผม
แต่ความรู้สึกที่ต้องซื้อใหม่เนี่ยก็จะฟินค่อยๆกดเบาๆคุณจักร
ต้องเบาๆใช่ไหมครับ
ต้องเบาๆครับต้องเบาๆ แล้วเดี๋ยวคุณจักรก็จะรู้พอมันเข้าไปแล้วมันก็จะนิ่มมาก
เฮ้ยมันนิ่มมากเลยอะ
สุดยอด
<laughs> นึกว่าตัดแบบ
แต่
โฟม
ถูก
เออ เฮ้ยมันนิ่มมากจริงๆอะ
ถ้ายิ่งตอนแรกๆนะครับเขาจะความรู้สึกตัดพลาสติกเหมือนเต้าหู้เลยทีเดียว
เออ มันนุ่มมากเลยนะครับ
นุ่มมากครับสามารถดู
แล้วดูมันนี่เกลี่ยมากเลย
ตรงนี้ได้
เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนิดหนึ่งแล้วกัน เอาของ Tamiya
ของทามิยา
มาตัดให้ดูข้างๆนี้แล้วกันคุณวิน
ตัวนี้เป็นของผม
อา
จะ
โอ้โฮ เสียงก็ไม่ได้แล้วครับ
แปะ
อันนี้ มาดูกัน
<laughs> จะมาของทามิยาเนี่ย
ครับ
เวลาตัดชิ้นใหญ่ๆมันก็จะมีพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่สีขาวๆ
ครับ ครับ ดูตรงนี้ให้ชัด ไม่รู้ไม่แน่ใจเห็นสีขาวหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เราก็จะหักงอลงนะครับ
นี่ครับ ลองได้ไหมครับ
ตรงนี้
อันนี้คือคีมเทพ อันนี้คือ Tamiya จะมีสีขาวอยู่
ใช่ครับ
อันนี้จะเกลี้ยงเลย
แต่เกลี้ยงเกลาครับเราโกนหนวดเลย
โอเค สุดยอดเลยครับ
ครับแล้วเราคงไม่ต้องพูดถึงครีมโง่ๆตัวนี้เลยนะครับ
อันนี้ ครีมปลาทู
ครีมปลาทูนะครับครีมของตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาท
<laughs> โอ้ถูก
ถูกมาก
ฮะเป็นครีมแบบอุปกรณ์ช่างอ่ะ
ใช่เราจะแนะนำตัวนี้อีกนิดนึงคือเวลาตัดถึงคุณตัดห่างแค่ไหนเวลาคุณกดเข้าไปปั๊บ
ครับ ครับ
มันจะเลื่อนลงไปติดชิ้นงานและกินเข้าเนื้อทันทีครับ
จบเลยอ่ะทีเนี้ย
เป็นระบบ Autobot
โอ้โห
Autobot
Autobot ยังไงมันก็กินเนื้อชิ้นงานอยู่แล้วนะฮะ
ถูกต้องครับเป็น Transformer นะครับ
น่าจะ Decepticon นะฮะ เป็นตัวเลวเพราะมันกินชิ้นงาน
ดี ใช่ครับผมรอมันแปลงร่างอยู่
<laughs> โอ้โห น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกัน
ใช่
เพราะจริงแล้วการใช้คีมตัดนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งด้วย
ถูกต้อง
การจะต่อให้เนียน การจะต่อให้สวย
ถูก ครับ
มันควรต้องเริ่มต้นจากการที่ตัดชิ้นส่วนออกมาจากแผงนี้ก่อน
ใช่ครับ ส่วนมากเนี่ยเราจะพวกครีมพวกนี้ซื้อครีมเทพมาเราจะรู้สึกง่ายกับชีวิต
ครับ ครับ
แต่เอาจริงๆ คือเราจะต้องใช้
ฮะ
Art Knife อยู่ดีครับ เพราะว่า
ครับ
ถึงเราตัดออกมาเนียนแค่ไหนก็ตาม
ครับ
ชิ้นส่วนมันโค้ง มันก็จะมี
อืม
ที่เกินมา เพราะฉะนั้นทางที่ถูกก็คือใช้
ครับผม
Art Knife เกลี่ยๆอยู่ดี
อืม ใช่เอาละครับนี่ก็คือเทคนิคนะฮะที่เอามาฝากกันนะฮะเพื่อนๆยังไงอยู่ที่บ้านก็ซื้ออุปกรณ์มาลองเล่นกันดูแล้วกันจะเห็นค่วามต่างโดยแท้จริงเลยว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ
ถูกต้องนะครับ ใช ถูกต้องนะครับก็จะมีคนที่ซื้อของที่แย่
ครับ อืม
แล้วก็จะเลื่อน พอซื้อของเทพตัวหนึ่งแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาจะไม่เสียดายตังค์
ครับ อืม อืม
อย่าคิดว่าเสียดายตังค์นะครับเพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาชีวิต
ครับ
แล้วก็ช่วยเพิ่มความสุขของเราเวลาเราต่อกันดั้มขึ้นมาเยอะด้วย
น
นี่ะ
โอ้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นเลยกับการต่อกันดั้มนะฮะอ่ะ
มีความสุขมากเลยนะครับ ผมไม่ชอบ
ส่วนครั้งหน้านะฮะรายการ Hobby Cafe
ครับ
จะรีวิวอะไรหรือเอาเทคนิคอะไรมาฝากอีกติดตามให้ได้นะครับส่วนวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอแล้วกันนะครับคุณวิน
飛び立たせろよ。